เข้าเรื่องเลยละกันนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะขอไปช้านิดนึงนะ เพราะว่าอยากให้เคลียร์ๆเข้าใจกันครบๆทุกคนนะครับ ความจริงแล้วเรื่องพวกนี้มีหลักการที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลยครับ ขอแค่คุณเข้าใจพื้นฐานเนี่ย แล้วก็มีเครื่องคิดเลขติดอยู่กับตัว จะคิดอะไรให้พิสดารขนาดไหนอ่ะก็ทำได้หมดเลยครับ เรามาเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่า SPD หรือค่า speed กันก่อนเลย ค่า speed ก็คือค่าความเร็วค่าหนึ่งนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าการที่เขาไม่ได้ให้หน่วยมาเนี่ย เลยทำให้บางคนอาจจะงงๆนิดหน่อย ให้คุณลองคิดแบบนี้ครับ สมมุติว่าคุณขับรถที่ความเร็ว 90 เนี่ย นั่นก็คือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกไหมครับ ซึ่งความหมายก็ตรงตัวเลยครับ แปลว่ารถของคุณเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง 90 กิโลเมตรใน 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เพราะงั้นเพื่อให้ไม่งง เราจะเริ่มจากการกำหนดหน่วยของ speed กันก่อนละกัน ซึ่งหน่วยแทนเวลาเนี่ยเกมได้มีการตั้งชื่อไว้อยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Action Value หรือเรียกย่อสั้นๆว่า AV นะครับ แต่หน่วยระยะทางเนี่ยความจริงเกมก็ได้ตั้งชื่อไว้ให้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Action Point แต่ผมมองว่าเป็นคำที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชิน เพราะฉะนั้นจะขอแทนคำว่า Action Point เนี่ยด้วยคำว่าก้าวละกันนะครับก้าวเดิน 9 1 1 9 2 9 นะครับ ซึ่งน่าจะดูคุ้นเคยกว่า งั้นสมมุติว่าถ้าเรามีตัวที่ speed 161 เนี่ยนะครับ ก็จะแปลว่าตัวละครนี้เดินด้วยความเร็ว 161 ก้าวต่อ 1 AV เอามาถึงตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจตรงกันหมดนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็แค่กำหนดวิธีเรียกให้เข้าใจง่ายๆกันก่อน ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจในลำดับต่อมาก็คือ แล้วตัวละครเราเนี่ยจะได้เข้า turn เมื่อไหร่นะครับ เอาแบบปกติที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรพิเศษก่อนนะ ตัวละครเนี่ยจะได้เข้า turn ก็ต่อเมื่อเดินได้ครบ 10,000 ก้าวนะครับ อันนี้คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่สนใจว่าจะตัวละครไหนโหมดไหนกำหนด cycle หรือเปล่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แปลว่าถ้าคุณรู้ว่าถ้าตัวละครคุณ speed เท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะสามารถหาได้ว่าตัวนั้นจะต้องใช้เวลากี่ Action Value ถึงจะได้เล่น 1 turn ตรงนี้ถ้าคุณงงเนี่ยให้เอาไปเปรียบเทียบกับการขับรถเหมือนเดิมครับ สมมุติว่าคุณต้องการเดินทางเป็นระยะทาง 10,000 กิโลเมตร แล้วคุณขับรถด้วยความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็แปลว่าคุณจะต้องใช้เวลาทั้งหมด 100 ชั่วโมง ถึงจะเดินทางได้ครบระยะตามเป้าหมาย อันนี้ก็คือคิดแบบเดียวกันเลยครับ สมมุติว่าตัวละครคุณมี speed 109 ต่อ Action Value นั่นก็แปลว่าคุณจะต้องใช้เวลาเนี่ย100 AV เพื่อให้เดินได้ครบ 19,000 ซึ่งนั่นก็คือจำนวน Action Value ที่จะต้องใช้ในการที่จะได้เล่น1 turn นั่นเองครับ หวังว่าประเด็นนี้จะยังตามกันทันกันอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องต่อไปเนี่ยจะเริ่มเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้งานจริงแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องรู้ถัดมาก็คือในคอนเทนต์ที่มีการกำหนด cycle นะครับ1 cycle เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 100 AV ยกเว้นใน cycle แรกสุดของทุกการต่อสู้ ที่จะมีค่า AV เพิ่มขึ้นจาก cycle ปกติอีก 50 นะครับ ซึ่งก็รวมเป็น 150 พูดง่ายๆก็คือ cycle เนี่ยเป็นตัวกำหนดเวลานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งละกัน เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ให้คุณคิดว่าตัวละครเราเนี่ยกำลังวิ่งรอบสนามอยู่ก็ได้ ถ้าตัวละครเราวิ่งครบรอบสนาม 1 รอบ ก็คือจะได้เข้า turn 1 ที ซึ่งก็แปลว่าความยาวของสนามนี้นะครับก็คือ 19,000 ทีนี้สมมุติว่าเราจะเล่น MOC เนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองก็คือว่า คุณอยากให้ตัวละครตัวเนี้ยได้เข้า turn มาเล่นกี่รอบในกี่ cycle อย่างเช่น เราคิดว่าทีมนี้ของเราเนี่ยน่าจะจบได้ภายใน2 cycle แน่ๆ เราก็จะสามารถแปลงเลข2 cycle เนี่ยนะครับได้เป็น 250 Action Value จาก cycle แรกที่จะมีค่า 150 AV นะครับ รวมกับ cycle ถัดมาอีก 100 นะครับ เป็น 250 แล้วเราอยากให้ตัวละครตัวนี้ของเราเนี่ยได้เข้า turn มาเล่นเนี่ย 4 ครั้ง นั่นก็แปลว่าตัวละครของเราจะต้องเดินให้ได้อย่างน้อย 49,000 ใน 250 Action Value ถูกไหมครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราแค่เอาจำนวน 9 เนี่ยไปหารกับค่า AV ก็จะได้เป็นว่า 40,000 เนี่ยหาร 250 เท่ากับ 160 ซึ่งนี่ก็คือค่า speed ที่ตัวละครนั้นจะต้องมีนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดทวนกลับไปเนี่ยก็จะได้เป็นว่า ตัวละครเราต้องเดินด้วยความเร็ว 169 ต่อ Action Value เพื่อที่จะได้เดินรอบสนามให้ครบ 4 รอบ หรือเดินได้ 49,000 ในเวลา 250 Action Value หรือ 2 Cycle ซึ่ง speed 160 เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน breakpoint ที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมแล้วก็ถูกพูดถึงบ่อยพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเกิดหารไปหารมาแล้วได้ค่า speed ที่มีจุดทศนิยม ก็อย่าลืมว่าให้ปัดขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะนั่นคือขั้นต่ำที่คุณจะต้องทำได้ ถ้าขาดไปแค่นิดเดียวเนี่ย ก็แปลว่าคุณจะไม่ได้จำนวน turn ตามที่คุณต้องการทันทีนะครับ เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยค่า speed ในเกมนี้มีจุดทศนิยมนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงผลในเกม ถ้าอยากจะเห็นเลขทศนิยมด้วยเนี่ย ณ ตอนนี้ก็คือต้องใช้เว็บนอกช่วยเท่านั้นครับ ซึ่งก็จะทำให้มันยุ่งยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มาถึงตรงนี้หวังว่าทุกคนคงยังจะพอเข้าใจหลักการอยู่นะครับ แต่ถ้ายังไม่ get หรืองงๆอยู่นิดหน่อยเนี่ยก็เม้นมาถามได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณได้พื้นฐานตรงนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาคำนวณให้ หรือเปิดเว็บดูตลอดเวลาแล้วว่าจะต้องทำ speed เท่าไหร่กันแน่ คุณกำหนดได้เองเลยครับ อยากจะให้ตัวนี้เล่น 8 turn ใน 5 cycle คุณก็แค่จิ้มเครื่องคิดเลขให้มันถูกแค่นั้นเองครับ หลังจากนี้จะเป็นส่วนเสริมแล้วนะครับ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ Action Advanced Forward กับ Action Delay นะครับ ซึ่งความจริงแล้ว 2 อย่างนี้ทำงานเหมือนกันเลย นั่นก็คือจะไปเปลี่ยนจำนวนก้าวที่ตัวละครเนี่ยจะต้องเดินใน 1 รอบ ต่างกันตรงที่ว่า Action Advance เนี่ยจะทำให้จำนวนก้าวที่ต้องเดินในรอบนั้นน้อยลงนะครับ ในขณะที่ Action Delay เนี่ยจะไปเพิ่มจำนวนก้าวที่ต้องเดินให้มากขึ้น ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า แค่อธิบายอย่างเดียวอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับ เซตลมหรือว่าเซต Eagle เนี่ยบอกว่าเมื่อคนที่ใส่เนี่ยใช้ ulti จะ Advance Forward 25%แปลว่าในรอบนั้นนะครับ จากเดิมที่ตัวละครคุณจะต้องเดิน 19,000เพื่อให้ได้เข้า turn ถัดไปเนี่ย จะเหลือเพียงแค่ 7,509 เท่านั้น เพราะว่าถูกลดไป 25%ตรงนี้จะขอเสริมให้นิดนึงนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยจะคิดที่จำนวนก้าวที่จะต้องใช้ใน 1 รอบเต็ม ซึ่งก็คือ 10,000 เสมอนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ forward ตอนไหนของ turn ก็ตาม สมมุติว่าเราอยากให้ตัวละครได้เล่น 3 รอบใน cycle แรกของการต่อสู้ โดยปกติแล้วจะแปลว่าตัวละครจะต้องเดิน 39,000 ในเวลา 150 AV ซึ่งจะต้องใช้ speed สูงถึง 200 เลยนะครับ แต่ถ้าเราใส่เซต Eagle แล้วตัวละครนั้นได้ใช้ ulti 1 ทีใน 3 รอบนั้น รอบไหนก็ได้เนี่ย จะกลายเป็นว่าตัวละครนั้นเนี่ยจะต้องเดินแค่ 27,509 ในเวลา 150 AV เท่าเดิม ซึ่งระยะทางเนี่ยลดลงจากเดิมนะครับ ก็จะส่งผลให้ตัวละครต้องการ speed น้อยลง เหลือแค่ประมาณ 183.34 เท่านั้นจากเดิม 200 หลักการคร่าวๆเนี่ยมีแค่นี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Light Cone DDD หรือว่า Eagle Set อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะคิดแบบเดียวกันทั้งหมด แต่ว่าการใช้ Advanced Forward เนี่ย ก็มีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าตัวละครคุณวิ่งมาจนใกล้จะเข้า turn ถัดไปแล้ว จนเหลือระยะทางน้อยกว่าที่ Advanced Forward จะลดให้ อย่างเช่น Set Eagle เนี่ย จะลดระยะทางในรอบนั้นให้คุณ 2,509 แต่คุณเหลืออีกแค่ 2,009 จะเข้า turn ต่อไปละ ไอ้500ก้าวที่ Eagle ลดให้เกินเนี่ยคุณจะเสียไปฟรีๆเลยนะครับ ไม่ได้เอาไปทบกับรอบถัดไปนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เลข Action Value ที่โชว์อยู่ในกรอบ Action Order เนี่ยมีประโยชน์ขึ้นมาทันที เพราะว่าเลขนั้นเป็นการบอกว่าตัวละครตัวนั้นเหลือ Action Value อีกเท่าไหร่ ก่อนที่จะวิ่งครบรอบแล้วเข้า turn ถัดไป ซึ่งก็แปลว่าเราแค่เอาเลข AV ที่เห็น ซึ่งเป็นหน่วยของเวลาเนี่ยมาคูณกับ speed ของตัวละครตัวนั้น เราก็จะรู้ทันทีว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเหลือระยะทางอีกกี่ก้าวก่อนที่จะเข้า turn แล้วถ้าเราใช้ Action Advanced Forward ตอนนี้เนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า ส่วน Action Delay เนี่ยก็คือทำงานเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ เพียงแค่เปลี่ยนจากลดจำนวนก้าวเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเพิ่มจำนวนก้าวเป็นเปอร์เซ็นต์แทน แล้วก็ไม่มี limit แบบ Advanced Forward ด้วย คุณจะยืดจำนวนก้าวในรอบนั้นๆ ออกไปเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ แล้วการเพิ่มการลด speed ล่ะ มันคิดยังไง หลักการง่ายมากครับ คุณเพิ่ม speed หรือลด speed เมื่อไหร่ ก็คือเริ่มใช้ค่า speed ใหม่ ในการคำนวณค่าต่างๆ ตอนนั้นเลยครับ ไม่มีผลย้อนหลังใด ๆ ทั้งสิ้น แต่การใช้งานจริงเนี่ยมันจะยากนิดนึง เพราะว่าบ่อยครั้งที่คุณเพิ่มหรือลด speed นอก turn ของตัวละครนั้นๆ สมมุติว่าตอนนี้เป็น turn ของคนอื่นอยู่ แล้วคุณใช้ulti ฮันยาแทรก turn เลย ก็จะเห็นว่าเมื่อเลือกเป้าหมายที่จะเพิ่ม speed ให้เนี่ย ค่า AV ที่แสดงบน Action Order จะเปลี่ยนไปทันที เพราะว่าหลังจากที่เรากด buff เพิ่ม speed ให้ตัวละครไปแล้วนะครับจำนวนก้าวที่ตัวนั้นจะต้องเดินก่อนที่ตัวละครจะได้เข้า turn เนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ว่าค่า speed ของตัวละครเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งในที่เนี้ยคือเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้เวลาเนี่ยหรือค่า Action Value ที่จะต้องใช้ก่อนจะเข้า turn ถัดไปเนี่ยลดลงจากเดิมทันที หลักการที่สำคัญทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังเช่นเคยนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ข้อแนะนำคำติชมหรือถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติม ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ